คือในนี้เราก็จะใส่ผงวุ้นไปแล้ว แล้วก็มี น้ำอุ่นนิดหน่อย เราจะปรุงผงวุ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่นมนะคะทุกคน ต่อมานะคะเราจะเทนมไปโหลด ใส่ไปประมาณนึงนะทุกคน ประมาณนึงของเราคือไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ประมาณนึงของเราคือประมาณ105ประมาณเกือบ150มิลลิลิตรนะทุกคน ไปต่อจ้ะ ก็ คือเราก็จะเทนมที่ผสมกับผงวุ้นไปแล้ว นะจ๊ะ คนให้มันอุ่นๆนิดหน่อยอะทุกคน ไม่ต้องรอให้มันปุดๆนะ เอาให้มันร้อนๆก่อน ที่นมไอเนี้ยที่เราเทออกมาจากหม้อมันยังอุ่นๆอยู่ เราก็จะใส่นมที่มันเย็นกลับไปอีกหน่อยนึงนะ อีกหน่อยนึงเท่ากับหนึ่ง คือเกือบเต็มถ้วยแต่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ก็คือ ประมาณนี้นะทุกคน 250 มิลลิลิตรนะ ตอนต่อมาเราก็จะกรองใส่ในภาชนะที่เราจะใส่นะคะ ของวันนี้เราจะใช้เป็นขวดแบบนี้เลย เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วตามภาชนะที่เรามีก็คืออันนี้ เดี๋ยวเราจะแช่แข็งในช่องฟรีซประมาณ 4 ชั่วโมง นี่เราก็จะแช่น้องไว้ตรงนี้นะคะ ป๊าบ ขออภัยในของกินเยอะไปหน่อย ที่ต่อมาที่เราไม่ได้ เมื่อกี้เราไม่ได้อัดไว้ก็คือเราทำ น้ำราดบน ผงเป็นนมวุ้นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำต่อแล้ว แล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ก็เอาที่เราอยู่ไอ้ที่เราทำในหม้อเมื่อกี้ที่เป็นแยมๆที่ยังเป็นลูกๆอยู่อ่ะ ก็มาใส่ในเครื่องปั่น แต่เครื่องปั่นไม่รู้ฝาหายไปไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะปั่นแล้วนะคะ ซอสที่เราปั่นตะกี้มาใส่ในภาชนะ ที่มีนมไว้ เทไปเลย อู้ย น่ากินมากเลยอะ ไปแล้ว ไปไปป้านี่นะคะ น่าทาน น่ารับทานมาก